ในศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกม สองพันยี่สิบสาม รอบแรก กลุ่ม เอ ทีมชาติไทยพบกับเมียนมา ที่โอลิมปิกคอมเพล็กซ์ อินดอร์เมนฮอลล์กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ในวันพุธที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวชระเมธากุล ได้ส่งผู้เล่น หก คนแรกประกอบไปด้วย อัชราพรคงยศ สิริมามานากิจ ธนัชชาสุขสด ทัดดาวนึกแจ้ง ดาวรินปิ่นสุวรรณ วิมลรัตน์ธนพันธ์ และปิยนุชแป้นน้อย โดยเซตแรกลูกยางสาวไทยโชว์เหนือเป็นฝ่ายตบทำแต้มนำไป แปดต่อสี่ จากนั้นทำสกอร์นำห่างออกไปเป็น สิบแปดต่อหก ก่อนปิดเกมแรกด้วยสกอร์เอาชนะไปได้ก่อนเป็น ยี่สิบห้าต่อแปด ขึ้นนำเป็น หนึ่งต่อศูนย์ เซต ต่อมาเซตสอง สาวไทยยังคงโชว์ฟอร์มออกตัวได้ดีเหมือนเดิม ขึ้นนำ ห้าต่อสอง จากนั้นเดินหน้าทำ หก แต้มรวดเป็น สิบแปดต่อสี่ ปิดเกมเอาชนะไปได้อีก ยี่สิบห้าต่อแปด ขึ้นนำ สองต่อศูนย์ เซต และเซตที่สาม นักตบสาวไทย ฟอร์มดีไม่ตก ไล่ตบทำแต้มนำไปก่อนที่ แปดต่อสี่ ก่อนจะทิ้งสกอร์นำห่างไปเป็น สิบห้าต่อห้า ก่อนปิดเกมแบบสวยงามเอาชนะไปได้อีก ยี่สิบห้าต่อหก ทีมลูกยางไทยคว้าชัยไปได้ สามต่อศูนย์ เซต จากชัยชนะในเกมนี้ทำให้นักตบลูกยางสาวไทยเก็บ หก คะแนนหลังลงสนาม สอง นัด รั้งอันดับหนึ่งของกลุ่ม เอ โดยในเกมต่อไปทีมลูกยางสาวไทยจะพบกับมาเลเซียในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที